พี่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  พี่เสื้อม่วงหลบหน่อยครับ พี่เสื้อม่วงหลบหน่อยครับ
คนชนไม่ใช่อะไรหรอก ว่าคนชน ทำไมฉันไม่เห็น ไม่อยู่นอกหรอกไม่ให้สัมภาษณ์
สายบังหมดเลย
ไม่เข้านะครับไม่เข้านะครับตำรวจครับพี่ตำรวจครับ
พี่มือถือครับมือถือค่ะมือถือครับมือถือครับ
ถ่ายคนเดียวค่ะ
พี่ครับพี่ครับ
ที่เป็นไฮไลท์คือนางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะ หัวหน้า
อย่าบังครับอย่าบังอย่าเข้าครับอย่าเข้า
เราไปไปขวาเลยไหม ไปขวาเลยขวาเลย
ไปเลยไปเลย
การเกษตรเนี่ยถือว่าแต่ก่อนเนี่ยที่แปลงนี้ปลูกอ้อย ผมได้ประสบปัญหาทางด้านสารพิษสารเคมีครับ ช่างภาพเลยสายการตอนนั้นผมก็เลยพบแพทย์รพสต หน้าบอร์ดเปิดรพสต ครับโรงพยาบาลวิจัยมาแล้วว่าแพทย์ตรวจหมู่บ้าน การเผยแพร่ออกทั้งทั้งสามชุมชนนะครับ ท่านท่านกำนันเป็นศักดิ์ไฟท้องของท่านก็อยู่เป็นผู้หนึ่งเป็นผู้ขับเคลื่อน ในภายในหมู่บ้านละหวาน เป็นเปิดทำประกาศเขาสื่อสารให้ชุมชนกระตุ้นอยู่ตลอดครับ เราก็ได้ตั้งธรรมนูญหมู่บ้านมีกฎมีเกณฑ์ตั้งขอให้ชีวิตของพ่อหลวงล้อเก่ามาใส่ถือว่าเป็น หายเจ็บหายไข้ได้ช่วยถือว่าเป็น มีรายได้ระดับหนึ่งเป็นแต่เฮ็ดเพื่อชุมชน ทั้งสามชุมชนนะครับอันนี้เป็นที่มาของผมครับอันนี้สิ่งที่มันมีปัญหา ด้านการเกษตร ก็สามารถที่เฮ็ดได้เท่าที่ควร
แล้วแต่ท่านจะเดินทางไหนนะ
โอเคแล้วล่ะ
วินวิน
พอแล้วครับพี่ตู้เบรกไว้
เนี่ยฟัง
เออทำเถอะอยากได้ข่าวจะได้ออกเออออกเลยข่าวเนี้ยไม่ได้เหยียบต้นคลิปเขาหมดแล้วนะ ใช่ข่าวออกก่อนเลย
จานรองสะพานหัก คนเยอะ ที่นายกสวยจานยืน
กล้า พืชต่างๆนะคะ ก็จะมีที่เราเห็นก็มีมะ
จากนี้อันนี้ก็รับไปใส่ได้แล้วครับ
ครับครับครับ เออว่า อยู่ไหน อ๋อโอเคแป๊บนึงได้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 ไป
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าครับไม่เข้าไม่เข้า
พี่ออกมาพี่ออกมา
ไม่เข้านะครับใครบังตะโกนเลยครับใครบังตะโกนเลย
พี่ผู้หญิงคนนี้ใช่ไหม ฉันขอโทษนะ
บอกไม่ทันพี่
พี่ช่วยเอาทะเบียนมอเตอร์ไซค์แปะข้างหน้าหน่อยได้ไหมฮะ
เห็นว่าราช นายกอ่ะ
หมดแน่นอน คิดราคาไปด้วยนะ ฝากให้พี่กิ๊กจ๋า กิ๊กจ๋าหน่อย หมดเลยนะพี่นะ
เชิญท่านนายกเลยครับ เดี๋ยวผักเดี๋ยวเก็บตามหลังครับ
พอบิมบอกก่อนพอบิม
การไทยนะ
ได้นี่ได้ไหม
นายกยิ้มหน่อยค่ะ นายก
ไม่มีปัญหาครับได้ครับ
ด้านหลังนะคะ กล้องด้านหลังนะคะ
เสร็จแล้วจบเลยครับ
อันนั้นก็น่ารักนะอันนั้นก็น่ารัก ได้ค่ะแต่ให้กับพี่ให้คนขับด้วยสิ ต้องแต่ไอ้แม็กอย่างเดียวถึงจะได้ภาพนักข่าวไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
ตลาดชุมชนใช่ไหมคะแกค่ะตลาดชุมชน
ไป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 
ที่ได้รับรอง ร้านลุงวินะคะบ้านสวนโฮมฮับค่ะซึ่งเป็นเกษตร
ทุกคนยืนเรียงกันดีๆด้วยแล้ววะ วันเด่นเด่นเด่น
อินทรีย์อินทรีย์วิถีพอเพียงนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็ได้นำ
โอ้ยเป็นแบบให้เราดีๆเด้
สายพันธุ์ต่างๆนะคะ มาจัดแสดงแล้วก็มาจำหน่ายในงานด้วยนะคะ นอกจากนั้นยังมีการแปรรูปด้วยนะคะ เป็นอ่าแหนมด้วยค่ะ แล้วสามร้านตามกำหนดการใช่ไหมคะ เราก็จะมีร้าน โฮมฮับใช่ไหมคะ มีร้านโฮมฮับ
ของภาคเกษตรโดยตรงค่ะทำมาจากสวนเลยค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วนะ ลิ้นป่าบ้านเฮา สาขาเรียกเทกลา อันนี้มะนาวปลอดสาร มะนาวไร้เม็ดค่ะ
นี่ยัง
มะนาวมะนาว เจ้าเดียวกันไหม
ให้มีจันนี่นะ
มันดีกัดได้ค่ะ คุณหน่อยมันเอามือเข้าไปได้
นายกยิ้มหน่อยครับนายก นายกยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อย เพื่อไทยต้องยิ้มนะครับยิ้มหน่อย
ถ่ายรูปกับคุณหญิงอ่ะ
พี่ครับพี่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 ครับ
พี่พี่
เห็นแล้วนั่น
บางคน คนเขาบ้าน ได้ครับ ไม่จบไทยก็อุ้ยเข้า หันหลังมาเนี่ย ไรนะ
นี่ก็ทำมันนั่นตั้ง
พี่วินพี่วิน ขอพ่อจะช่วยค่ะ ได้มาเหยียบได้เป็นสิริมงคลให้ทีม
ไหนครับไหนครับ
พวกมองอยู่นี่ค่ะพวกมองอยู่นี่ค่ะ
พวกมองพวกมองพวกมองที่ไหน ไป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 แบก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  ใช่เด้อใช่เด้อ
ถอยกว้างๆหน่อยกว้างๆได้ได้ถ่าย โก้ไลฟ์สดปะ
ถ่ายแล้วไปบอกพี่จอยแล้ว พี่กิ๊ฟคอยจ่ายตังค์ให้เวลาซื้อไปแล้ว
ตรงยาวเลยตรงยาวเลยตรงยาวเลย ครับลองสะดุดนะครับ
ทางไหน
นี่ก็ต้องยื่นยื่นยื่นตรงนี้
ไม่เป็นไรค่ะไปลองเลยค่ะเดี๋ยวรับให้นะคะ
ครับ
เรื่องอะไร
อนุญาตนะครับอนุญาตนะครับ
อ๋อ
แห้งนะฮะสองกิโลแปรรูปมาเป็น ไบโอดีเซลได้หนึ่งลิตรครับ แล้วก็จะมีเศษเหลือที่เป็นน้ำมันเตาสามารถใช้ในการที่จะไปเป็นพลังงาน
กรมประมงมอบไฟฟ้าให้กับเกษตรกรที่ไหน
ไม่เกี่ยวลงประมงไม่ได้ประมง
โครงการที่มีการมาครับท่านครับ
อย่าลืมอย่าลืมทานอาหารต้องให้มันสุกบ้างนะ จะมีพยาธิใบไม้ในตับแล้วก็ไม่ดีนะครับ สุกหน่อยอาจจะอร่อยน้อยหน่อยแต่อยู่นานๆ ครับ
จะได้บ้างเนี่ยจะได้บ้าง มันก็มันไม่ใช่เดียว
อันนี้อันนี้รายได้
ขอรูปเลยครับ
เข้าไปหมด
เราไม่เห็น
เราไม่เห็น เนี่ยพนักคุณแค่นี้
นาทีตั้งแต่คนนี้ ที่พันตา
หนึ่งสองสามอ่ะถ่ายรวมกันเลยนะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเค
น้องเขียด นี้ก็
อันนี้เป็นกขกหกครับกขหกเป็นพันธุ์พื้นพันธุ์ดั้งเดิมของเราครับ อันนั้นเป็นข้าว ครับพันธุ์ใหม่ครับ อันนี้พันธุ์ใหม่ ที่จะต่ำ
ข้าวเหนียวพันธุ์
เป็นโลกของเรา
ที่
ขออนุญาตเข้าสู่ในช่วงของพิธีการทางด้านเวทีกลาง
และท่านสุดท้ายค่ะ นางสาวชวีวันค่ะ ชุมแวงวาปีค่ะ เพื่อเขารับมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินนะคะสปกสี่ศูนย์หนึ่งค่ะ และขออนุญาตถ่ายภาพรวมนะคะ เกษตรกรทั้งสามท่านกับท่านนายกรัฐมนตรีและท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ
ถัดไปค่ะจะเป็นการมอบเมล็ดพันธุ์ ข้าวขาวดอกมะลิจำนวน สองพัน ตันนะคะรับมอบโดยขอกราบเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีนะคะได้กล่าวพบปะพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
ศรีบุญเรืองทุกท่านครับ รัฐบาลนี้ให้ความสำคัญ กับภาคเกษตรและพี่น้องเกษตรกรมาโดยตลอด และจะมุ่งมั่นผลักดันให้ประเทศไทยเป็นประเทศชั้นนำด้านสินค้าเกษตรและเกษตรแปรรูป มูลค่าสูงด้วยการใช้ระบบเกษตรอัจฉริยะและวัฒนธรรมการเกษตรเข้ามาสร้างโอกาส ในการเพิ่มผลิตผล ที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานสากล เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้สินค้าเกษตรและยกระดับรายได้ของพี่น้องเกษตรกร โดยดำเนินนโยบายตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ให้ความสำคัญกับการสร้างงาน สร้างอาชีพสร้างรายได้ของพี่น้องประชาชนพร้อมขยาย ผลและสนับสนุนสินค้าของชุมชน การยกระดับผ้าไทย รัฐบาลพร้อมช่วยส่งเสริมและผลักดันผ้าไทยให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ ที่มีคนรู้จักไปทั่วโลก พร้อมสนับสนุนการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์สินค้าให้มีความทันสมัยมากขึ้น ดูแลรักษาง่ายเพื่อเป็นการต่อยอดสินค้าผลิตภัณฑ์สำหรับการเปิดตลาดให้กับคนรุ่นใหม่มากขึ้น และเพิ่มศักยภาพการแข่งขันผ้าไหมไทย ในเวทีโลก การส่งเสริมเกษตรแปลงใหญ่ รัฐบาลส่งเสริมการทำเกษตรแบบแปลงใหญ่โดยสนับสนุนให้เกษตรกรรายย่อยผลิตสินค้าทางการเกษตรร่วมกัน บริหารจัดการร่วมกัน ซึ่งเป็นการช่วยแก้ปัญหาต่างๆ ทั้งเรื่องการลดต้นทุนทางด้านการผลิต การส่งเสริมความสามารถ ในการแข่งขันในการตลาดและมีอำนาจต่อรองในการหาปัจจัยการผลิตและจำหน่ายผลผลิตได้อย่างเหมาะสมและเป็นธรรม การส่งเสริม Young Smart Farmer โดยใช้ความรู้ทางเทคโนโลยีนวัตกรรม และนำมาใช้เป็นกระบวนการผลิตการตลาดเพื่อให้มีผลผลิตต่อไร่จำนวนเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย ผลผลิตที่มีคุณภาพมีความปลอดภัยต่อผู้บริโภค ซึ่งเป็นการเพิ่มโอกาสให้และขีดความสามารถ ในการแข่งขันและการยกระดับมาตรฐานของสินค้าเกษตร รวมทั้งการส่งเสริมและสนับสนุนสินค้าเกษตรปลอดภัย ซึ่งจะเป็นการทำให้ผู้บริโภคได้รับประทานอาหารปลอดภัย เกษตร เกษตรกรก็ไม่ต้องเสี่ยงกับกรรมวิธีในการใช้สารเคมี ในการทำเกษตรกรรม ซึ่งจะช่วยมีผลดีแก่สุขภาพของพี่น้องประชาชนทุกคน และในขณะเดียวกันสินค้าเกษตรอินทรีย์สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้ เพราะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพปลอดภัยและได้มาตรฐาน การส่งเสริมเกษตรแปรรูป รัฐบาลส่งเสริมการสร้างมูลค่าผลิตภัณฑ์สินค้าของการเกษตรและส่งเสริมการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรให้มีมูลค่าสูงขึ้น ด้วยความรู้ทางด้านเทคโนโลยีโดยใช้การตลาดนำนวัตกรรมเสริม เพื่อช่วยลดต้นทุน ให้เกษตรกรผู้ผลิต สิ่งสำคัญรัฐบาลจะหาตลาด ให้สินค้าเกษตรได้ในราคาที่เหมาะสม รวมทั้งช่วยจัดหาตลาดที่มีศักยภาพทั้งตลาดในประเทศและต่างประเทศรองรับ จะช่วยให้เกษตรกรเพิ่มมูลค่าวัตถุดิบพัฒนาไปสู่อุตสาหกรรมแปรรูปและเกษตรแปรรูป สามารถสร้าง รายได้และลดรายจ่ายให้กับครอบครัวได้เพิ่มขึ้นอีกด้วย ผมขอชื่นชมพี่น้องประชาชน และเกษตรกรจังหวัดหนองบัวลำพูที่สามารถยกระดับศักยภาพทำการทำการเกษตร ทั้งในเรื่องเกษตรแปลงใหญ่เกษตรแปรรูป การส่งเสริมผ้าไทย รัฐบาลพร้อมสนับสนุนในทุกด้านเพื่อให้ภาคเกษตรไทย มีความก้าวหน้าต่อไป ขอบคุณครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีทุกท่านค่ะ
ค่ะในนามของชาวจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะก็ขอกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงค่ะที่กรุณาให้เกียรติมาเยี่ยมเยียนนะคะชาวจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะแล้วก็ให้ขวัญและกำลังใจในครั้งนี้นะคะอย่างสูงค่ะ
ช่างภาพครับนี่ข้างหน้าครับนั่งเลยครับ คุยกับเจ้าอาวาสวัดสว่างชัยศรีนะครับผมวัดวัดที่เป็นของจัด
เรื่องของเนี่ย
โดยเป็นวัดที่อุทยานเจ้าของพื้นที่ก็อยู่ ข้าง
เดี๋ยวให้ตัวแทนได้ปะ ให้ตัวแทนได้ปะ บ่บ่ทิ้งบ่ทิ้ง
บ่ทิ้งหรอกเลย
เดี๋ยว ของพี่น้องบ่พี่น้องชาวหมู่บ้านบ่ ได้ได้ได้ครับ
โจะเสร็จแล้ว ตั้งขบวนแล้ว ไม่รู้เลยแต่ผมว่าไง พี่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 โจ้โบ้โบ้สื่อสื่อไว้นู่น